อันแน่ ก่อนที่เราจะไปดูเนี่ย ให้เรากดติดตาม กดกดกระดิ่ง เออ กดทั้งหมด สำหรับคนที่จะ เอ่อ คือเข้า Discord นะครับ เข้า Discord ของเกม เอฟ อาร์ นะครับ ให้เรากดใต้ล่างคลิป เสร็จ เอาลิงก์ กดลิงก์ Discord เนี่ย กดไปปุ๊บ มันจะเป็นหน้านี้นะครับ แล้วให้เรากดตอบรับ แล้วมันจะเด้งเข้า Discord ของเราเลย กดตอบรับคำเชิญอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ ก็เข้าเรียบร้อยแล้ว ก็ทำให้ทุกคนเสียเวลามากแล้วเนาะ ก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ท่านผู้ชม เอ่อ เห็นคลิปล่าสุดของผมแล้วใช่ไหม ทั้งในเฟซกลุ่ม FR Legend Thailand เอ่ย ไหนจะในเฟซส่วนตัวเอ่ย ไหนจะใน YouTube เอ่ย มา เดี๋ยววันนี้ผมจะสอน บางคนอาจจะรู้แล้ว แต่บางคนอาจจะไม่รู้ เดี๋ยวผมขอไปหารูปแป๊บ ใครมีรูปที่ใช่แล้วก็โอเค อ่ะ ผมตั้งใจผมจะเอารูปนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมโหลดก่อน อ่ะ โหลดแล้ว อีกรูปหนึ่งแล้วกัน เอาเป็นฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงหน้า อืม อันไหนดีอะ อันนี้แล้วกัน ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปดูในแกลเลอรี่แล้วกัน ผมอาจจะมีอยู่ โอเค ป่านนี้คงจะโหลดเสร็จแล้ว อืม ไหนดูซิ อ่า สำหรับใครที่ยังไม่มีแอปตัวนี้นะครับ แอปตัวนี้ ให้เรากดไป กดไป อ่า คือ ที่ผมแต่งรูป แต่งรถได้เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ก็คือผมแต่งเพราะอย่างนี้ อ่า เรากดอนุญาตให้หมด แล้วก็กดเปิดให้หมด อนุญาตให้มันหมด เสร็จ ให้เรากดถัดไปตรงข้างล่างต่อ แล้วก็กดปิด ท่านผู้ชมเห็นบนข้างไหม บนข้างเนี่ย อ่า เนี่ย อ่า เดี๋ยวผมกดออกเลย กดออกได้ เนี่ย เห็นไหมครับ สำหรับคนที่ไม่มีแบบเปิดแยกสองหน้าจอนะครับ แบบเป็น pop-up อะ เล็กๆ ให้เรากดไป นี่ครับ เราก็กดตรงโปรแกรมดูรูปกดเข้าไปแล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้ ของผมกดไปมันไม่เห็นอยู่แล้ว อ่าแต่ของท่านผู้ชมไม่แน่กดไปมันเห็น แล้วให้เรากดสามขีดนี่นะครับ กดสามขีด นี่ก็คือลดลดความความชัดของรูป อันนี้ ก็ตามที่ที่มันบอกเลย ไม่มีขอบมันก็ไม่มีขอบตรงนี้ กดสามขีดอีก กดออก กดเส้นปกติเห็นไหมครับ ความชัดไม่ชัดอ่าโอเคแล้วไอ้ตรงมุมข้างเนี่ย ขยายใหญ่เห็นไหมจะจะขยายยังไงก็ได้ โอเค แล้วถ้าคุณแบบว่าแต่งรถเสร็จแล้ว แล้วคุณแบบว่าอยากเอาไอ้มุม pop-up นี่ออก ให้เรานะครับกดไปที่ ตัวมันนะครับแล้วเราเรากดตรงรูปชี้นะครับ แล้วก็กดสีเขียวนะครับไอคอนลอยตัวหรือไม่ ปิดไอคอนใช้งานลอยตัวหรือไม่อ่ะกดตกลงแล้วเรากดกากบาทออกเห็นไหม มันก็หาย ถ้าทุกคนแบบถ้าท่านผู้ชมแบบอยากให้มันแบบว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิม นี่ครับ กดตรงลูกศรอีก เนี่ยมันก็โผล่มาแล้ว ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะ อ่าโอเค ผมขออนุญาตลบนะครับ ไม่อนุญาตลบหรอกพวกอนุญาตเลย แล้วเราไปโหมด แต่งรถกันเลยดีกว่าก่อนหน้านี้สำหรับใครที่เปิดแยกหน้าจอได้นะ แบบ pop-up ให้เรากดไปที่ ผมไม่รู้หรอกว่าเครื่องของท่านผู้ชมมันมันแยกแบบนี้ได้หรือเปล่า แต่ขอให้มันกดแบบมุม pop-up ได้ แต่ถ้าไม่มีก็ให้ไปโหลดตัวนั้นมา แต่ถ้ามันไม่เห็นรูปก็ ผมก็ไม่รู้แหละเพราะผมไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นบางรุ่นแหละ นี่ครับของผมมันก็ลดแสงได้เพิ่มแสงได้ ขยายได้ จะหดลงก็ได้ของท่านผู้ชมก็หดได้เหมือนกัน มันน่าจะอยู่ข้างบนอ่ะมุมบนกากบาทข้างๆนั่นแหละ อ่ะพอเรากดเข้าเกมมาแล้ว ให้เรากดไปที่โกดัง สัตว์เอ้ย โอเค ท่านผู้ชมก็เข้าเกมมาแล้ว สำหรับใครนะที่แบบว่า จะแต่งรถ อ่ะไอเรื่องเงินนี่ไม่ต้องมาสนใจหรอก ผมยอมรับว่าผมโปรแต่ผมแนะนำว่าอยากไปเล่นโปรเลยดีกว่า เดี๋ยวแม่งจะมีมาดราม่าอีก เฮ้ย ทำไมพี่เล่นโปร สอนผมโปรหน่อย ไม่เอาแล้วนะครับ คลิปอื่นมี คนของคนอื่นก็มี เชิญครับ โอเค เรามาเน้นเรื่องนี้กันต่อ พอเราเข้าเกมมาแล้ว เข้าโกดังมาแล้ว ให้เราเนี่ย กดไปที่รูปรถ แล้วก็ไปที่แต่งรถเนี่ย กดตรงสเปรย์ แล้วก็กดตรงสเปรย์ ไอ้รูปกระป๋องสเปรย์เนี่ย แล้วให้เรามากดบวก เนี่ย กดบวกเนี่ย บวกเนี่ย ไอ้คนที่รู้ บางคนก็รู้ บางคนไม่รู้ อันนี้แบบสำหรับคนที่ไม่รู้ แม่งบางบางคนไม่มีพรสวรรค์แต่งรถแบบแบบเนี้ย มันก็มี แต่บางคนมันไม่มีไง แต่มันอยากได้ อ่า ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่มีพรสวรรค์ที่แบบว่า เฮ้ย กูแต่งรถสวยไหม ไม่ กูแต่งรถไม่สวย กู กูแบบว่า แบบพอแต่งให้ตัวเองแบบพอใจอ่ะ อ่า ให้เรากดไปที่บวก บวก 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 แล้วก็กดไอ้ตรงสีฟ้าเนี่ย พี เอ เอ อะไรเนี่ย ผมไม่รู้แหละ ผมตกภาษาอังกฤษ <laughs> โอเค กดเข้าไป ทุกคนเห็นลูกศรตรงนี้ ลูกศรลงเนี่ย ลูกศรลงให้กดเข้าไปอีก แล้วให้เราเนี่ยมากดรูปกล้องตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยไอ้บนเนี้ย อ่ะ ให้เราไปกดเนี่ย เนี่ยมันเป็นหน้าจอดำ ไม่ต้องกลัว ไปกดอีก เนี่ย กดที่รูปบวก แล้วก็ไปเลือกไอ้สี่เหลี่ยมสีขาว แล้วให้เราอ่ะกดขยายรูปเลย ขยาย ขยาย เสร็จ แล้วไอ้รูปที่เราจะแต่งล่ะ อ้าว ก็ตามที่ผมบอกเลย คนสำหรับคนที่มีแอป ก็ทำแบบเหมือนกัน สำหรับคนที่ไม่มีแอปแต่แยกเหมือนผมได้ อ่ะ ก็กด กดเข้าไป อ่ะ ให้เราลดแสง ลดแสงภาพลง อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนรูปก่อน เอารูปนี้แล้วกัน แล้วให้เราอ่ะ ขยับ ขยับให้มันตรง ตรงช่องเห็นไหม ตรงช่อง อ่ะ เดี๋ยวมาเตลิดนิดนึง ให้เราขยับมาให้ตรง แล้วเราก็ขยายแบบ พยายามให้มันเข้ากับสี่เหลี่ยม ที่มันได้มาเนี่ย เห็นไหม ให้มันเข้ามา นี่ครับ เห็นไหม ทีนี้ ทำไงต่อ ก็ปรับมุมขนาดที่ตัวเองอยากได้ สมมติว่าตัวเองอยากได้แค่หน้า อ่ะ ก็เอาแค่หน้า อยากได้ทั้งตัว ก็เอาทั้งตัว แต่ถ้าใครแบบรายละเอียดสูง ทำได้ ก็โอเค ก็ไม่ว่ากัน แล้วก็สำหรับเวลาแต่งเราก็ไปแต่งเลยเนี่ย เลือก เลือกมา เฮ้ย ไอ้นี้มันเข้าตรงไหน อ่ะ เช่น ผมเอาอันนี้เข้า เข้ากับตรงตรงนี้อ่ะ เช่นอ่ะ ผมเอาอันนี้นะ เข้า เปลี่ยนสี สีดำ เห็นไหม เปลี่ยนทำตรงตรงแก้มอ่ะ สมมติว่าผมทำตรงแก้ม เห็นไหม เราก็จับมา แล้วก็ปรับ ปรับ แล้วก็ทำให้มันเล็กลง ทำให้มันใหญ่ขึ้นอ่ะ นี่ เห็นไหม แล้วเราก็มาเช็คดู เนี่ย สำหรับใครที่ทำแล้ว มันก็จะขึ้นรูปแบบนี้ โอเค ก็คลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้ว นี่ รวมกับรถทั้งหมดที่ผมทำเอง นี่คือคันล่าสุดที่ผมทำเสร็จเมื่อวาน นี่ โอเคนะ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกอีกทีนึง นี่ครับ มุซัน เอ่อ อันนี้ก็เนซุโกะ เนซุโกะเหมือนจะไม่ค่อยสวยว่ะ นี่ก็ชิโนบุครับ นี่ครับ อันนี้ผมยังยังหาโปรเจกต์มันไม่ได้ ยังไม่รู้ว่าจะ จะทำต่อหรือเปล่า แต่ผมไม่รู้ว่าชื่อตัวนี้ ชื่อตัวละครตัวเนี้ย มันชื่อตัวละครอะไรผมก็จำไม่ได้แล้ว แต่เนื้อเรื่องมันสนุกมากนะ ไออนิเมะมันอะ เออมันชื่อเรื่องสงครามรักแล้วมั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่ดราม่า ไม่ต้องมาด่า ถ้ามีคำปรึกษาอะไร ปรึกษาได้ เฟซส่วนตัวมี Discord มี เออ สำหรับ Discord เนี่ย ใครที่อยากจะเข้าเล่นด้วยกันนะ กดเข้าได้เลย ใต้ล่างคลิป เดี๋ยวผม เออ มันก็มีสอนตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนี่หว่า เออ ก็บอกอีกทีแล้วกัน ใครอยากเล่นนะครับ กับผม ผมออนทุกเย็น ออนทุกเย็นมีอะไรมากมาย กิจกรรมกิจกรรมเผื่อในอนาคต เผื่อคนเข้ามาเยอะแยะ อ่า จะมีกิจกรรมมากมาย แล้วก็ไอ้ Discord เนี่ย จะเล่นเกมอะไรก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย ผมไม่เกี่ยงไก่ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้มันก็ ไม่มีแล้ว หมดแล้วเนาะ อืม ก็อย่าลืมกด like กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วย มีอะไรใน YouTube อะที่มันเป็นของช่องผมอะกดให้หมด ทั้งไลค์ทั้งแชร์ทั้ง Subscribe ทั้งอะไรกดไม่ให้หมด แล้วก็คลิปนี้ผมก็ขอนะ ขอสักสิบไลค์พอ <laughs> โอเค ลาไปก่อนท่านผู้ชม ไว้เจอกันคลิปหน้า บาย โอ้มุสซันแม่งก็สวยอยู่นะ แม่งอย่างนี้ต้องหาเปิดดูจินใช่แล้ว อืม
Mantap.